ญี่ปุ่นได้ประกาศยุติภารกิจสำรวจดวงจันทร์ของยาน SLIM แล้ว หลังจากไม่สามารถติดต่อกับยานลงจอดได้ตั้งแต่เดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา องค์การสำรวจอวกาศญี่ปุ่นหรือ JAXA ได้ส่งยาน Smart Lander for Investigating Moon หรือยาน SLIM ขึ้นสู่อวกาศด้วยจรวด เอช ทู เอ จากศูนย์อวกาศทาเนกาชิมะประเทศญี่ปุ่น เมื่อวันที่ เจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา ซึ่งยานลงจอดขนาดเล็กนี้ ประสบความสำเร็จในการลงจอดบนขอบของหลุมอุกกาบาตชิโอริ ใกล้กับเส้นศูนย์สูตรของดวงจันทร์ เมื่อวันที่ สิบเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงแม้ว่าจะลงจอดในลักษณะเอียงข้างก็ตาม ยาน SLIM ซึ่งออกแบบมาเพื่อปฏิบัติการบนพื้นผิวดวงจันทร์ โดยใช้พลังงานแสงอาทิตย์ มีน้ำหนัก สองร้อย กิโลกรัม ได้สร้างความประหลาดใจด้วยการอยู่รอด ผ่านช่วงกลางคืนอันหนาวเหน็บบนดวงจันทร์มาได้ถึง สาม ครั้ง สามารถเปิดระบบและติดต่อกับทีมภาคพื้นดินบนโลกได้ ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ จนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทาง JAXA ออกมาแถลงการณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยระบุว่าได้ยุติการปฏิบัติการของยาน SLIM เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม หลังจากไม่สามารถติดต่อกับยานอวกาศได้ในช่วงระยะเวลาปฏิบัติการตั้งแต่เดือนพฤษภาคมถึงกรกฎาคม แม้ว่ายานลงจอด SLIM ได้ลงจอดในลักษณะเอียงข้างก็ตาม แต่ก็บรรลุเป้าหมายหลัก คือความแม่นยำในการลงจอด โดยมีข้อผิดพลาดของตำแหน่งประมาณ สิบ เมตรจากจุดเป้าหมาย ซึ่งเป็นการยืนยันความสำเร็จในการลงจอดแบบแม่นยำเป็นครั้งแรกของโลก